เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับและเดือนนี้คือเดือนแห่งความรัก เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์มาจัดอันดับ 4 ราศีที่มีความรักดี และความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ส่งผลให้การงานแล้วก็การเงินดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า 4 ราศีนี้มีราศีอะไรบ้าง และราศีไหนที่ความรักดีอันดับหนึ่งนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นความรักแบบใดก็ตาม สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนั่นคือการรักตัวเองนะครับ การรักตัวเองที่ดีที่สุดคือการรักด้วยการดูแลสุขภาพตัวเอง เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีปัญหาเป็นโรคเบาหวานนะครับ ให้ยาปันดูแลตัวเอง เพราะว่ายาปันเนี่ยผ่านการทดสอบจากกลุ่มตัวอย่างมาเยอะมาก แล้วก็เป็นสูตรยาของครูบาอาจารย์ ที่ใช้รักษาลูกศิษย์ลูกหามาเยอะมาก แล้วก็หลังจากการทดสอบแล้วเนี่ยพบว่ามากกว่า 95% ของผู้ที่ทดลองทานมีอาการที่ดีขึ้นเยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นรักตัวเองเลือกยาปันและหากเรารักคนในครอบครัวของเรา อย่าลืมให้ยาปันแทนความรักของเราทุกคนนะครับ เพราะว่ายาปันคือสมุนไพรที่คุณหมอแนะนำครับ เรามาดูอันดับราศี4ราศีที่ดวงดีด้านความรัก อันดับที่ 4 ได้แก่ลัคนาราศี ตุลครับ ลัคนาราศีตุลเนี่ยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ช่วงนี้ความรักโดดเด่น คนที่โสดนะครับ คนที่โสดมีโอกาสสูงมากๆว่า แฟนเก่าจะกลับมา <laughs> แฟนเก่าจะกลับมา แต่การกลับมาครั้งนี้ของเขาเป็นการกลับมาที่เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม หรือกลับมาแล้วเข้าใจกันมากขึ้น ดูแลกันได้ดีมากยิ่งขึ้น และเกิดความงอกงามมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม รวมถึงอาจจะได้แฟนใหม่ที่เป็นคนเก่าที่เรารู้จัก อาจจะมาจากเพื่อนเก่า เคยรู้จักกันเป็นคนเก่าๆที่ผ่านมาก็ตาม แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ถือได้ว่าลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ความรักโดดเด่น แต่เด่นกับคนเก่าๆครับ ลัคนาราศีที่ดวงความรักโดดเด่นอันดับ 3 ได้แก่ลัคนาราศี พฤษภครับ ลัคนาราศีพฤษภความรักโดดเด่นมากนะครับ แต่เป็นความรักที่รักเด็ก รักแบบไม่ลืมหูลืมตา รักแบบหลง รักแบบทุ่ม รักแบบเปย์ถ้าเทียบเป็นนักกีฬาก็คือ นักทุ่มน้ำหนักหญิงทีมชาติไทย เพราะว่าช่วงนี้เออาจ่ายเออาเปย์แต่เป็นการเปย์ที่ดีกับใจเราเป็นความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ลัคนาราศีพฤษภจะมีใจที่เบิกบานมาก มีความสุขแล้วก็มีเสน่ห์ในตัว ส่งผลให้การทำงานราบรื่นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แต่กระซิบนิดนึงว่าอย่าหลงมาก อย่าเปย์มากนะ เดี๋ยวเหนื่อย ต่อมาลัคนาราศีที่ดวงความรักอันดับ2ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้คือลัคนาราศี กันครับ ลัคนาราศีกันเนี่ยคนที่มีคู่ในช่วงนี้ความรักหวานชื่น แต่ความรักหวานในครั้งนี้มันเกิดจากการที่แฟนเรายอมเรามากขึ้น เข้าใจเรามากขึ้น เห็นอกเห็นใจเรามากขึ้น แล้วก็ เอาใจเรามากขึ้นกว่าเดิมอาจจะมีบางครั้งอาจจะมีทุ่มเราบ้างเอาของมาให้บ้างมีของขวัญบ้างทำให้ช่วงนี้สวีทกันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแล้วก็สำหรับคนที่โสดอยู่นะครับลัคนาราศีกันมีแนวโน้มสูงมากๆว่าเราจะได้พบกับแฟนและจะได้คบกันการคบกันในครั้งนี้จะทำให้ลัคนาราศีกันชุ่มชื่นหัวใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมกระชุ่มกระชวยมากขึ้นกว่าเดิมมีความสุขมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะวางแผนทำอะไรบางอย่างร่วมกันแล้วก็ส่งผลให้เกิดความงอกงามในอนาคตครับ และลัคนาราศีที่ความรักโดดเด่นอันดับหนึ่งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ได้แก่ลัคนาราศี <laughs> ลัคนาราศีพิจิกครับลัคนาราศีอาจารย์เอง <laughs> ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นช่วงเดือนที่เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นก่อนหน้านี้มีทะเลาะกันไหมมีบ้างมีงอนมีน้อยใจแล้วก็มีเวลาให้กันน้อยแต่ว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะรู้สึกได้ว่าต่างคนต่างเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นเห็นใจกันมากขึ้นแล้วก็ทนุถนอมความสัมพันธ์ได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันเป็นการเข้าใจแล้วก็มีเป้าหมายร่วมกันที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกคนที่มีคู่แล้วเนี่ยนะครับมีโอกาสงอกเงยงอกงามทั้งหน้าที่การงานแล้วก็การเงินไปด้วยส่วนคนโสดอาจารย์มั่นใจเหลือเกินว่าในช่วงเร็วๆนี้คุณมีโอกาสที่จะมีคนที่มีอายุมากกว่าเข้ามาจีบนะครับแล้วคนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่ มีความรู้ความสามารถหรือมีหน้าที่การงานที่ดีหรือมีความคิดไอเดียที่ดีส่งผลให้ถ้าได้คบกันเนี่ยมีโอกาสจะงอกเงยงอกงามแล้วก็เจริญไปด้วยกันและทั้งหมดนี้คือ4ราศีที่ดวงดีด้านความรักในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ยินดีกับทั้ง4ราศีนะครับอย่าลืมส่งมอบความรักให้กับตัวเองด้วยการดูแลสุขภาพอย่าลืมส่งมอบความรักดีๆให้กับผู้ปกครองกับพ่อแม่ญาติพี่น้องของเราด้วยการเอาใจใส่เรื่องสุขภาพนะครับให้ยาปันดูแลเราทุกคนสำหรับคนที่เป็นเบาหวานเพราะนี่คือสมุนไพรที่คุณหมอแนะนำครับ